ฌานโลกิยะเนี่ยนะ มันเป็นการไปกดข่มเฉยๆมันละจากกามฉันทะได้ ซึ่งเป็นส่วนของกามภพ ละจากรูปเสียงกลิ่นรสความสัมผัสธรรมอารมณ์ เพราะไอ้ความสุขที่ได้จากรูปก็ดีเสียงก็ดี กลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสก็ดีอารมณ์ ที่มากระทบใจก็ดีเถอะสมมติว่ามันเป็นสุข เขาเรียกกามสุขา ลิกานุโยค สุขที่เกิดจากกามสุขก็คือเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส ทำให้เกิดอารมณ์เป็นสุข บางครั้งบางท่าทำให้เกิดเป็นทุกข์ได้เหมือนกัน เห็นไหมซึ่งว่าสุคติก็คือสวรรค์เนี่ยทุคติก็คือนรก แต่ใจเป็นสุขใจเป็นทุกข์ ใจก็มาจากการกระทบรูปกระทบตาเนี่ย รูปกระทบตาเนี่ย นะถ้ามีตามีรูปเฉยๆมันก็ยังไม่มีปัญหาแล้วมันดันมีใจด้วยมีจิตยังมีจิตก็คือมีวิญญาณยังมีวิญญาณตา จิตที่ทำหน้าที่ในการเห็น รูปกระทบตาเนี่ย ปุ๊บ เมื่อกระทบแล้วเนี่ย ถ้าแสงสว่างก็เป็นรูปกันมากระทบตาแสงสว่างจ้ามากมันก็ทำให้เกิดการแสบตาก็เกิดทุกขเวทนา ผัสสะทำให้เกิดเวทนานี่ในทางกาย ไปดูไปเนี่ย สติเราไปอยู่ตรงนั้นจิตอยู่ตรงนั้นก็จิตก็เสวยสุขเวทนาเสวยทุกขเวทนาขึ้นมาทันที นะเข้าถึงใจเลยนะเข้าถึงจิตเลยเพราะจิตไปเสวยอารมณ์แล้ว ผัสสะทำให้เกิดเวทนา เราก็ดูตรงนั้นนั่นแหละ ถ้าในทางพุทธศาสนาเราก็เห็นความเกิดดับที่ตาเลยเห็นความเกิดดับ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  ความเกิดดับที่ตาจะเกิดขึ้นได้เกิดจากการที่เรากำหนดในฐานกายก่อนคือดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกหรือยกมือจับความรู้สึกก่อนในฐานกาย นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพอเราปรุงแต่งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจนกระทั่งเข้าถึงฐานเวทนาคือแน่นหน้าอกเครียดศีรษะ แล้วเราก็ดูความรู้สึกต่อไปจนกระทั่งมันโปร่งมันโล่ง จนกระทั่งเห็นตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้แล้วก็เราก็ดูอย่างนี้เรื่อยๆไป เพราะนั้นมันเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาโปร่งทุกทวารขึ้นมาเมื่อรูปมากระทบตามันก็เกิดความรู้สึกเกิดดับเกิดดับเหมือนพยับแดดที่ตา เสียงกระทบหูก็เกิดความเกิดดับ นะ มันเกิดผัสสะทำให้เกิดเวทนาถ้าเราก็ไปยึดเข้ามันก็เกิดเวทนาสุขก็ตามทุกข์ก็ตามเวทนานั้นในฐานกาย จิตเป็นที่เข้าไปรับรู้นะมันก็กลายเป็นฐานเวทนาในส่วนของจิตก็เป็นโสมนัสเวทนาโทมนัสเวทนา พอสติเราเท่าทันก็กลายเป็นอุเบกขาเวทนาก็กลายเป็น นะถ้าสติสมาธิเฉยๆ ก็เป็นอุเบกขาเวทนาโอ้โหนี่พูดไปไกลเลยถามเรื่องของอำนาจของฌานนี่ไปพูดถึงเรื่องอะไรต่อมีอะไรไปส่งเดช ความจริงหัวข้อธรรมที่จะพูดเนี่ยบางทีก็เตรียม นะมันปรากฏขึ้นในจิตในใจอยู่แล้วเนี่ย แต่ครั้นี้ก็ในเมื่อพูดเรื่องฌานก็เลยย้วยมาทางเรื่องของ นะอารมณ์การปฏิบัติเข้าไปอีก ผัสสะทำให้เกิดเวทนา เมื่อกระทบกันเนี่ย มันมีเวทนาทางกายนะเหมือนแสงกระทบตาเนี่ยถ้าจ้ามากมันทำให้เกิดการแสบตาก็เรียกว่าทุกขเวทนา ในทางกาย เมื่อจิตออกมารับเพราะว่ามีตามีรูปแล้วก็มีวิญญาณวิญญาณก็คือจิต จิตทำหน้าที่ในการเห็นมันจ้าปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความที่เรียกว่า ทุกขเวทนาเป็นโทมนัสเวทนาในทางจิต เราเจริญสติเจริญสติอยู่ที่ตา สติอยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่นสติมันถูก สติทำให้เกิดสมาธิ ความตั้งมั่นสมาธิเป็นพื้นบาทฐานของอุเบกขาเอกคตา เพราะฉะนั้นถ้าเราเจริญอันนี้ไว้ในเนืองเรากำหนดให้เท่าทันกำหนดสติให้เท่าทันมันจะเกิดอุเบกขา ขึ้นมานะคือสามารถที่จะต่อต้านกระแสงจ้าอย่างที่เราเพ่งดวงอาทิตย์ใหม่ๆ จ้าปุ๊บแล้วมันแสบตา เราฝืนใจกำหนดมองดวงอาทิตย์ไปเรื่อยๆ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 จนกระทั่งสติเราเท่าทันมีกำลังปุ๊บเราก็จะควบคุม ดูได้เป็นปกติ นะเห็นแสงสว่างเห็นดูในดวงอาทิตย์เนี่ยสวยงามมากอะไรเงี้ย เพราะว่าเกิดจากอุเบกขาเวทนามัน สะกดบังคับเอาไว้มันเป็นอำนาจของ เพ่งอำนาจของฌาน นะอำนาจ แปลว่าอิทธิพลที่สามารถบังคับผู้อื่น นะไม่ให้ขัดขืนหรือต้องให้ทำตาม นะก็เรียกพลังอำนาจ นะอย่างที่อธิบายให้ฟังเนี่ยต้นแล้ว ฌานแปลว่าการเพ่ง ประโยชน์ของอำนาจเนี้ย ประโยชน์ของอำนาจของฌานเนี่ยมันจะเกิดยังไงบ้าง ไม่ก็เกิดได้หลายอย่าง ทำให้เกิดอภิญญาได้ถ้าเป็นฝ่ายโลกิยะเป็นอาราบนูปนิชฌาน ทำให้เกิด ถ้าเป็นภายนอกของชาวโลกทั่วไปก็เรียนปริญญาตรีโทเอกขึ้นไปเรื่อยๆให้ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆมันก็รู้ชัดรู้แจ้งในเรื่องของภายนอกเข้าไปเรื่อยๆถ้าเป็นฝ่ายพุทธศาสนาแต่ยังเป็นอารามานูปนิชฌานอยู่ก็ศึกษาในเรื่องกายเรื่องใจของเราให้ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆภายในเอาสติมามองภายใน จนกระทั่งรู้ซึ้งรู้ละเอียดเข้าไป แล้วพอจะไปแต่ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เที่ยงอีกแหละ เมื่อไม่เที่ยงปุ๊บเนี่ยเราเห็นที่สุดมันก็เป็นทุกข์กันนะ เราเข้าไปยึดเนี่ยถึงจะละเอียดขนาดไหนจนกระทั่งเป็นรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ซึ่งคืออยู่ภายในเนี่ย มันก็ยังมีความทุกข์เพราะเข้าไปยึดในอัตตา เพราะนั้นพระพุทธเจ้ามาเจอทางสติสัมปชัญญะเพื่อตัดอุปทานละอุปทานขันธ์ทั้งห้าไปเจอเขาเรียกว่า สุขอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นนิรามิสุขที่เหนือนิรามิสุขที่เกิดจากฌาน นะซึ่งเรียกว่าเป็นไม่ตกอยู่ในข่ายอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว นะเป็นนิพพานังปรมังสุขขังเป็นนิพพานนิพพานนี่เป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรเสียบแทงได้เป็นธรรมชาติที่ละเอียดสงบระงับธรรมชาติที่ประณีตธรรมชาติที่ไม่มีสิ่งเสียบแทง หรือหาของเสียบแทงไม่ได้ เพราะนั้นฌานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาราปนูปนิฌานซึ่งเป็นฝ่ายโลกิยะหรือลักขณูปนิฌานซึ่งเป็นฝ่าย มีทั้งโลกิยะและโลกุตระ สนับสนุนกัน นะ ท่านิพพานเนี่ย ไออารามนูปนิฌานเนี่ยมันไปละเอียดทำให้ได้อภิญญาตาทิพย์หูทิพย์กายทิพย์อะไร ศึกษาตั้งแต่กายนอกเอาสติไว้ที่กายนอกจนกระทั่ง มีสติมีสมาธิ โดยการอาศัยการเพ่งเป็นอัปปนาสมาธิจนกระทั่งเข้าสู่ส่วนของฌานตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น4หรือชั้น1ถึงชั้น8ก็ตาม นะมาแล้วก็เอาไปศึกษาเรื่องความรู้ต่างๆในเรื่องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะจนกระทั่งละเอียดเข้าไปมากจนกระทั่งเข้าสู่ส่วนของความเป็นทิพย์เป็นพรหมเป็นอะไรแต่มีอะไร นะแล้วก็ เอาอำนาจของฌานนั้นนะศึกษาเข้าไปละเอียดจนกระทั่ง ทำให้เกิดอภิญญาได้ นะ แต่ สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่ว่ามีฌานอีกประเภทหนึ่งก็คือลักขณูปนิฌานอันนี้ มันแบ่งออกเป็นทั้งโลกิยฌานและโลกุตระ ในโลกิยะก็คือเราดูพระไตรลักษณ์ลักขณูปนิฌานเนี่ยต้องเห็นรูปนามเกิดดับเอาพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ ก็ดูเราดูความรู้สึกที่ลงกระทบจนกระทั่งแน่นเครียดโล่งหรือเราดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งไปแล้วเนี่ย แล้วเราอันนั้นเป็นอารมณ์ไปเรื่อยๆทำให้ชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะในบาทฐานของกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแล้วเราก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆจนกระทั่ง มรรครวมตัวประหารเด็ดขาดจนกระทั่งเป็นพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ตามลำดับ จนทำลายอวิชชาได้เนี่ย ลักขณูปนิชฌานถึงจะทำลายตัว อวิชชาได้ นะถ้าเป็นอารามนูปนิชฌานในฝ่ายที่เรียกเป็นอรูปฌานเนี่ย ยังมีรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจวิชาเนี่ยอย่างพระอนาคามีเนี่ย นะ ยังมีรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจอวิชชาเนี่ย นะถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วต้องละตัวนี้ได้ต้องตัดก็คือใช้สติสัมปชัญญะสองตัว นะเห็นรูปนามเกิดดับตัดอุปทานจนกระทั่งทำลายได้สิ้น ทำลายอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้สิ้น ถึงจะเป็นพระอรหันต์ เพราะนั้นเนี่ยที่จะทำลายได้สิ้นได้ต้องอาศัยลักขณูปนิชฌาน อาศัยรูปนามเกิดดับ อาศัยพระไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ สรุปแล้วก็คือให้อาศัยสติให้ตรงสัมปชัญญะ นะให้ต่อชัดเจนต่อเนื่อง การที่จะชัดเจนต่อเนื่องได้เนี่ยต้องปฏิบัติทั้งในฐานกายในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมสลับกันไปสลับกันมา ที่สลับเพราะว่ามันทนอยู่ในอิริยาบถเดียวไม่ได้นั่งอย่างเดียวไม่ได้นอนอย่างเดียวไม่ได้เดินอย่างเดียวไม่ได้ยืนอย่างเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องคล้ายๆว่าให้มันชัดเจนต่อเนื่องเขาเรียกว่าพึงรักษาจิตของตนเหมือนคนประคองบาตรเต็มไปด้วยน้ำมัน ให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆให้มีสติสัมปชัญญะทำลายความยินดีไล่ให้พินาศไป เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของอำนาจของฌานและประโยชน์ของอำนาจของฌานที่ข้าพเจ้าอาจจะอธิบายไม่ละเอียด ไม่ตรงประเด็นนักนะแต่ว่า ก็ถือว่าฟังกันไปแล้วกัน